จังหวัดหนองคายเตรียมพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย เปิดศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ปีงบประมาณ 2565 เพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนนี้ วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่อาคารศูนย์จักรกล องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ปีงบประมาณ 2565 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ได้จัดขึ้น โดยมีนายกระแสตระกูลพรพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายสมพร ศรีดา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย นายสังวาลย์ ริมเขาใหญ่ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี นายยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย มีความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อจะออกให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้มีเครื่องสูบน้ำจำนวน 18 เครื่อง ที่ใช้เวลาติดตั้งไม่เกิน 2 ชั่วโมง ก็สามารถสูบน้ำได้ ซึ่งขณะนี้ได้นำไปติดตั้งแล้วบางส่วนตามอำเภอที่ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้หากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้รับการขอสนับสนุนความช่วยเหลือจากเทศบาลเมืองหนองคาย และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ก็จะนำเครื่องสูบน้ำออกให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันที จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า หากเกิดปัญหาดังกล่าว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย พร้อมจะเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที เพื่อดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ด้านนายสังวาลย์ ริมเขาใหญ่ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย เปิดเผยว่า ทางเทศบาลเมืองหนองคาย ได้มีแผนในการป้องกันน้ำท่วมภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย คือการขุดลอกวัชพืชตามห้วยต่างๆ และได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เพื่อติดตั้งไว้ตามชุมชนที่เกิดน้ำท่วมทุกปี หากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย สามารถติดต่อได้ที่ 199 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองคายเราได้มีการเตรียมแผนที่จะป้องกันน้ำท่วมไว้คือในส่วนที่เชื่อมกับอบจ.เราก็มีโครงการที่จะลอกวัชพืชตามห้วยสะพานทอง ห้วยนาล้างแล้วก็ห้วยห้องคอนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อพื้นที่ รอบเทศบาลกับตำบลต่างๆนะครับ แต่ในส่วนในเขตเทศบาลปีที่แล้วเราได้รับความร่วมมือจากท่านปภ.จังหวัด และก็ปภ.เขต และก็ท่านยุทธนาศรีตบุตรซึ่งอำนวยเครื่องจักรกล เราได้ลอกรางตัวยูที่อยู่ถนนสายหนองคายพลวิสัย ความยาวประมาณ 4.5 กิโลเมตร ความกว้างของรางอยู่ที่ 4.5 เมตร
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน